ต่อยไฟแรกค่าตัว150 บาท ก่อนต่อยมวยเลยผมไม่ชอบมวยนะครับผมไม่เคยชอบเลยครับมวยผมตัดสินใจตั้งแต่แรกแล้วมาอยู่ค่ายแฟร์เท็กซ์ค่ายนี้ก็เป็นค่ายสุดท้ายของผมแล้วครับถ้าผมจะเลิกผมก็อยู่ค่ายนี้นะครับตอนนี้ผมยังประสบการณ์ยังน้อยอยู่ครับผมสู้รถถังไม่ได้แน่นอนครับก็ วันข้างหน้าไม่แน่ครับผม
วันนี้ครับรายการคุยมุมสังเวียนของเราครับพาเดินทางมาที่พัทยานะครับจังหวัดชลบุรีครับมาที่ค่ายมวยแฟร์เท็กซ์ครับผมวันนี้เราจะมาพูดคุยกับหนึ่งดาวรุ่งนะครับที่แต่ก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นดาวรุ่งตลอดกาลครับแต่วันนี้ไม่ใช่แล้วครับฟอร์มของเขาในรายการ ONE ลุมพินีเนี่ยดีเหลือเกินครับชนะมาโดยตลอดเลยเราไปพูดคุยกับเขาเลยนะครับนั่นก็คือนักรบแฟร์เท็กซ์ครับ เอาละครับตอนนี้ครับผมอยู่กับนักชกฟอร์มสดครับที่ชกในรายการ ONE ลุมพินีมา4ไฟต์เนี่ยเขายังไม่แพ้ใครเลยชนะรวดเลยนะครับอยู่กับนักรบแฟร์เท็กซ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกับแฟนมวยหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมนักรบแฟร์เท็กซ์ครับผม
นะฮะผมเองกับนักรบเนี่ยก็รู้จักกันมาตั้งแต่ใช้ชื่อแก่นสวนนะแก่นสวนนี่ก็ชื่อเล่นว่านาดนะผมขออนุญาตเรียกว่านาดกันแล้วกัน
ใช่ ครับผม
นะด้วยความคุ้นเคยนะขออนุญาตวันนี้ครับนะคุยกับน้องนาดนะตั้งแต่เริ่มต่อยมวยมาจนกระทั่งมาเป็นมวยฟอร์มสดตรงนี้โอ้ช่วงหลังนี่สดจริง
ครับ ครับ
นะยอมรับมาให้ตัวเองสดเหลือเกินเนี่ย
ก็อยู่ที่พัฒนาฝีมือต่อไปครับก็ครับอยู่นี่ก็ซ้อมดีมากครับ
นะ สดจากไร่เลย
ใช่ครับ
ในอดีตเนี่ยเห็นนาดบอกว่าที่บ้านเนี่ยครอบครัวเป็นนักมวยมีใครเป็นนักมวยดังที่ว่า
ก็
อยู่ญาติๆกันบ้าง
มีรุ่นพี่ครับรุ่นพี่แล้วลูกพี่ลูกน้องครับก็มีพวกน้องอันครับ
น้องอันซี่มอลำบัด
แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็ลุงราวีสศิภัยครับ
โอ้โหเนี่ย
ก็ครับผม
สุดยอดเลยนะลุงราวีเนี่ยเขาไปอยู่ไหนแล้ว
อันนี้ก็ไม่รู้ครับอยู่ไหน
แล้วขนาดว่าเราเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเลยเรายังไม่รู้เขาอยู่ไหนเลย
ใช่ครับไม่รู้แล้วไม่อยู่ไหน
ไปทั่วเหมือนกันนะลูกพี่เราเนี่ย
ไม่รู้
นะจอมเตะขานะลุงราวี
ใช่ครับ แต่ก่อนก็เก่งมากครับผมก็ติดตามมา
นะก็ช่วงแรกเนี่ยต่อยมวยเป็นไงครับเริ่มชีวิตการต่อยมวยได้ยังไง
ชีวิตผมก่อนต่อยมวยเลยผมไม่ชอบมวยนะครับผมไม่เคยชอบเลยครับมวยจนมาวันหนึ่งมันมีงานวัดแถวบ้านนะครับ
ครับ
มีรุ่นพี่ในบ้านนะครับต่อยผมอยากไปดูครับชวนพ่อไปดู งานวัดแล้วก็ไปดูมวย ทีนี้ก็ มันมีมวยขาด
แหมดวงมาเนี่ยมาหลายคนนะแบบนี้
แล้วเขา ใช่เขาขึ้นไปเปรียบกันนะครับ แล้วไม่มีใครกล้าต่อยกับไอ้ตัวนั้นเลย
ทำไมเขาเก่งเหรอหรือไง
แล้วผม ไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วผมก็ขึ้นไปเปรียบผมก็ได้ต่อยวันนั้นเลยครับต่อยไฟแรกค่าตัว150 บาท
เป็นไง
ก็แพ้ไม่เป็นมวยครับไม่เป็นมวยแพ้ว่าใจสู้ลงมาได้ทิปเยอะกว่าค่าตัว
อ๋อคือสู้สุดใจเลยว่าเถอะ
ใช่ครับสู้จนยกสุดท้ายครับ
ชื่อมวยชื่ออะไรมีชื่อยังตอนนั้น
แต่ก่อนก็ชื่อนรนาถครับ
ก็
นรนาถสิทธิ์หมอลำบัตรใช่ครับใช่
ศิษย์หมอลำบัดนะ เอาเป็นไงตอนหลังจากที่ต่อยไฟแรกแล้วเนี่ย แล้วแพ้ลงมาไม่ท้อ
ท้อแม่ด่าพ่อด่าไม่ให้ต่อยแล้วครับ
เหมือนกันนะ จริงป่ะ
ไม่ให้ต่อยครับใช่ครับ เจ็บไงเจ็บครับกลับมาบ้านเจ็บตัวอยู่มาวันหนึ่งอีกมีเปรียบมวย
เห็นลูกเจ็บเนาะ เอาอีกแล้ว
งานวัด ผมแอบพ่อไปนั่งรถไฟฟรีเข้าเมืองสุรินทร์ครับนั่งรถไฟฟรีเข้าไปประมาณ30 โลครับไปเปรียบงานวัดเปรียบเช้าต่อเย็น แอบพ่อไปนะครับ แต่พ่อรู้ได้ไงไม่รู้ขับรถตามไปดูในเวที
โอ้โห
ก็ใช่ครับไฟที่สองผมชนะครับผมชนะแล้วก็ได้ทิปเยอะมากครับ
จริงว่าแต่ตอนนั้นเริ่มซ้อมหรือว่าไม่ได้ซ้อมอะไร
ใช่ ไม่ได้ซ้อมครับ
ก็คือตามสายเลือดเลยอ่ะ
แอบไปตามเพื่อน
โอ้โหก็คืออยากได้ตังค์อะไรด้วยสนุกสนานกันไป
ใช่ครับ ดื้อครับดื้อครับแต่ว่า
โอ้โหแต่ใจสุดยอดเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ก็แอบไปครับแล้วทีนี้พ่อก็บอกเริ่มยอมรับได้นะครับว่า ถ้ามึงจะต่อยก็ซ้อมบ้างแล้วก็ต่อยพ่อเป็นคนจับเป้าให้เองครับ
อ๋อไอไฟสองเนี่ยพ่อเขาไปเดิมพันอะไรเปล่าเขาเลยอยากให้ต่อย
ไม่มีไฟสองชนะน็อกนะครับไฟสองชนะน็อกใช่ครับ
โอ้สุดยอดนะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของนฤนาถศิษย์หมอลำบัด
ใช่ครับนรนาถ
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เริ่มเก็บเกี่ยวประสบการณ์แถวบ้านนอก ทีนี้ก็เริ่มมีชื่อขึ้นมา
ครับ
นรนาถก็เลย มีรุ่นพี่พี่น้องอั๋นแล้วก็พี่ลุงระเบียบชักชวนให้มาอยู่ค่ายสศิภายิมครับ
เพราะว่าตอนนั้นก็รุ่งราวีสยพายิมแล้วก็พี่น้องอั๋นนี่ก็โด่งดังมาจากรายการมวยรอบปูนเสือ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับได้แชมป์มวยโลกมวยเสือครั้งที่7นะครับได้ถ้าจำไม่ผิด
นะ
ก็ชวนให้มาอยู่ค่ายด้วย ผมไม่ลังเลนะครับ ผมนอนคิดนอนฝันว่าผมอยากต่อยออกทีวี
โอ้โหนี่สุดยอดนะ
อยากออกทีวีใช่ครับนอนฝันว่าอยากออกทีวีอยากมีปกหนังสือกลางครับหนังสือกลาง
อยากเป็นมวยดังอะเนาะ อ่านปกกลางมวยสยาม
ใช่ปกกลางมวยสยามทำได้วันนั้นโอ้ผมดีใจมากครับว่าได้ออกทีวีแล้วก็ได้ออกปกกลางมวยสยาม
นะสุดท้ายเราก็ทำได้สำเร็จตอนที่เรามาอยู่กรุงเทพมาอยู่ค่ายสถิตภายิมเนี่ยตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ดีใจมากใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนั้นได้15ครับ
นะก็กำลังเป็นวัยรุ่นนะ
15 ใช่ครับผมขึ้นมาแบบไม่คิดอะไรครับขึ้นมาพี่พงศักดิ์เล็ก2 คนครับขึ้น มาอยู่สเตียพายิมได้6 เดือนยังไม่ได้ต่อยครับซ้อมเปลี่ยนสไตล์ใหม่หมดเลยครับ
ปรับใหม่หมด
ใช่ปรับใหม่หมดเลยครับก็ ไฟแรกเลยต่อยช่อง7ต่อยมวยรอบปูนเสือเลย
โอ้จริงวะเนี่ย
ครับส่งต่อยมวยรอบปูนเสือเลย
สุดยอดแล้วนะ
ครับไฟแรกผมชนะนะครับต่อยช่อง7ผมดีใจมากเลยครับ
<laughs>
นั่นแหละจุดเริ่มต้นของชื่อแก่นสวนสศิภายิมครับก็อยู่กับพ่อกบครับก็
นะ
ครับผม
ก็ดูแลกันมาจนแบบขึ้นมาเป็นมวยเงินหลายหมื่นแล้วก็เป็นนักชกที่
ใช่ครับใช่ครับ
ชกช่อง7ประจำเหมือนกันแล้วก็เคยมีแบบไม่แพ้ใครเลยก็
ใช่ชกประจำครับ ครับเคยใช่ครับเคยไม่แพ้ติดต่อกัน12ครั้งครับ12 ไฟต์
10 ไฟท์ใช่ไหม จำได้อะ 12 ไฟท์นะสดมากแต่ชีวิตเนี่ยเหมือนแก่นสวนเนี่ยจะโรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่นะไอ้หลังจาก12ไฟท์ไม่แพ้ใครเนี่ยแล้วก็คิดว่าจะได้ชิง
ใช่ครับ 12ไฟต์ ใช่ครับ
สุดท้ายเนี่ย126ปอนด์ช่อง7เราก็ไม่ได้ชิงสักที
ไม่ได้ชิงครับ
แบบสดเท่าไหร่ก็ชนะ
ใช่ครับ
จนกระทั่งมาต่อยกับช่วงนั้นก็ต่อยกับศิวกร
ใช่ครับ
แล้วก็ต่อยอะไรสอเสือเพชรอะ อะไรนะ
ยอดบัวเงินครับ
ยอดวงเงิน
ใช่ครับ
ช่วงนั้นก็เริ่มแบบพอถึงไฟท์สำคัญเราก็
ใช่ครับแพ้ทุกทีครับ
มันเป็นความทรงจำที่ไม่ดี
ครับผม
หลายคนเห็นว่าโอ้โหนฤนาถศิษย์หมอลำบาดขึ้นมา มีชื่อเสียงต่อยชนะตลอด
ครับ ครับผม
แต่ก็ไม่มีโอกาสสัมผัสแชมป์สักทีตอนนั้นเรารู้สึกไงตอนนั้นอายุ17 18แล้วมั้งเนาะ
ใช่ครับน่าจะประมาณ78ก็รู้สึกท้อเหมือนกันครับแต่ผมไม่เคยถอยนะครับ ผมคิดว่าสักวันต้องเป็นวันของผม
ก็สู้มาเรื่อย
ใช่ครับ
อะไรมาเรื่อยจนกระทั่งวันหนึ่งชีวิตก็ให้ขีดมาอยู่ที่แฟร์เท็กซ์ช่วงนั้นเป็นไงทำไมถึงย้ายค่ายมาได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิดด้วยครับแล้วก็เรียนที่ค่ายสถิรภายิมก็ ไม่มีตัวปล้ำตัวซ้อมด้วยนะครับได้พ่อก็เลยซื้อสิทธิ์มาอยู่แฟร์เท็กซ์เนี่ยครับก็
ก็เลยเหมือนกับว่าช่วงนั้นเนี่ยโควิดด้วยแล้วก็
ใช่ ใช่
เริ่มที่จะแบบเหมือนกับต่อย5ยกก็อาจจะมีแบบเหมือนกับยังไงเริ่มที่จะแบบอยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอะไรบ้าง
ใช่ครับก็คิดว่า เราต้องไปเรื่อยๆครับก็ถ้าเราอยู่ไม่มีคนปล้ำคนซ้อมเราก็อยู่แค่นั้นนะผมก็คิดแบบนั้นนะ
อ่า
แต่ถามว่าอยู่สถิรภาโอ้โหเขา ทำผมมาแต่ว่ามีชื่อของนักรบผมก็ขอขอบคุณครับที่
อืม นะ
ขอบคุณพ่อกบครับที่ดูแลผมอย่างดีครับแต่ก่อนนะครับ
เออ
ก็ที่ทำให้ผมมีชื่อเสียงถึงวันนี้ครับถ้าไม่มีสถิรภาก็ไม่มีผมในวันนี้ครับ
ยอดนะก็บอกเลยว่าพี่กบเนี่ยพี่กบสิพายิมนะ
ครับผม ครับ
ถือว่าเป็นคนดีมากเนาะก็ดูแลเราตลอดไปต่อยต่างประเทศ
ครับผม ครับ ครับ
ต่อยรายการใหญ่3ยกก่อนแล้วก็ต่อย
ใช่ครับผมไปอยู่สถิรภาก็ไปต่อย3ยกบ่อยครับไปต่างประเทศบ่อยครับ
ก็ถือว่าได้พื้นฐานจากตรงนั้นมา
ใช่ครับ
จนกระทั่งมาอยู่แฟร์เท็กซ์นี่แหละนะฟอร์มก็ดีขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็ต่อยช่อง7ก็เริ่มชนะ
ใช่ครับมาอยู่แฟร์เท็กซ์มาต่อยช่อง7ครั้งแรกก็ชนะแล้วครับ
โอ้โห
แล้วก็ชนะติดต่อกัน 3-4 ครั้งครับช่อง7ก็ยังไม่แพ้ใครครับช่อง7แพ้ศิวกรคนเดียว
นะ แต่ก็แบบเบียดมากนะ
<laughs> ใช่
แล้วเราก็มีดราม่าด้วยแบบบางทีน่าชนะมั่งอะไรมั่งต่อยกับแบทแมนอีก
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ใช่ครับชิงแชมป์โอ้โหเป็นความฝันของผมเลยครับผมไม่กลับบ้านนะครับ รู้ข่าวว่าชิงแชมป์ผมเริ่มซ้อม
อืม
ผมตั้งเป้าหมายไว้ผมต้องเอาให้ได้ครับ
อืม
เพราะผมคิดมานานแล้วความฝันของผมแล้วผมตั้งเป้าหมายไฟแรกผมแพ้ผมเสียใจมากครับ
เออ
ผมไม่ออกจากห้องเลยครับผมนอนอยู่ในห้องโอ้โหผมไม่ออกจากห้องเลย
<laughs> นะ
มันก็มีประท้วงกันนะครับวันนั้นนะ
อืมอืม
แล้วก็มีโอกาสว่าได้ชิงอีกครั้งที่2เขาให้แก้มือครับ
ครับ อืม
ผมก็แพ้ครับ
เออ
ผมก็โอ้โห ไฟ3ผมไม่ชิงแล้วผมบอกแล้วผมไม่ชิงแล้ว
ดวงเรานะมันไม่ได้จริงๆอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือบางทีคนเรามันแข่งอะไรก็แข่งกันได้นะ
ใช่ครับ
เราก็ถือว่า ก็ยอมไปนะต้องยอม
ยอมครับยอม ก็เลยหันมา3ยกนี่ครับ
ผมว่าไม่เชื่อนะว่าคุณเนี่ยจะอึดถึกทนขนาดนี้นะ ต่อยนวมใหญ่บางครั้งคุณก็หล่นมั่งอะไรมั่ง
ใช่ครับแต่ก่อนผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมโดนไม่ได้เหมือนกันครับ
ต่อยกับเพชรดำอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
แลกกันโอ้โห
<laughs>
หล่นอีกแก
ใช่ครับแต่ก่อนผมคิดว่าผมโดนไม่ได้พอได้มาอยู่นี่ก็ วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาเสริมแล้วก็ได้มีคู่ปล้ำคู่ซ้อม ได้มีแต่ว่าเพื่อนๆเยอะครับก็ปรับเปลี่ยนประสบการณ์กันไป
นะ
ก็ได้ประสบการณ์จากรุ่นพี่ที่เขาต่อยนวมเล็กหรือว่าต่อย3ยกอย่างเงี้ยครับก็ปรับเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆครับก็เลยได้มาต่อย3ยกเนี่ยครับก็ความฝันผมเหมือนกันครับ
โอ้โห
ก็อยากได้เซ็นสัญญา ONE Championship ครับผม
นะสี่ไฟหลังก็สดเหลือเกินอ่ะ
ใช่ครับ ครับผม
มันเกิดอะไรขึ้นล่ะชีวิตเรามันเปลี่ยนไปอีกแล้วเพราะว่าเหมือนก็เริ่มสดขึ้นมาอีกแล้วนะชีวิตเราเนี่ย
ใช่ครับผมคิดว่าผมตัดสินใจตั้งแต่แรกแล้วมาอยู่ค่ายแฟร์เท็กซ์ ผมคิดว่าค่ายนี้คงเป็นค่ายสุดท้ายของผมแล้วถ้าผมจะเลิกผมก็อยู่ค่ายนี้แหละครับคิดไว้แบบนั้นอยู่แล้วบอกว่าผมต้องตั้งใจครับภาคนี้ผมต้องตั้งใจให้มากตั้งใจให้ดีที่สุดครับ
นะ นะแล้วเป็นภาคที่แบบโกอินเตอร์ด้วย
ใช่ครับ
อย่างไฟเจอพลอยวิทยาเนี่ยผมก็ดูว่าเจอรุ่นพี่ด้วยถ้าต่อย5ยกกันเนี่ยเราราคา
ใช่ครับ ผมต่อยกับพี่พลอยวิทยา
แทบไม่สูสีเลยอ่ะ
ใช่ครับวันนั้นผม มีรายการต่อยกับพี่พลอยวิทยา ผมคิดนะครับผมกดดันมากเลยครับผมไม่เคยกดดันขนาดนี้เลยผมนอนไม่หลับเลยครับ ผมดูเทปแก้เกมผมจะต่อยยังไงมวยเข่าผมต้องทำยังไงผมต้องแลกเข่าด้วยผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าผมก็ เราต้องสู้ผมมาถึงขนาดนี้แล้วผมก็ต้องสู้ครับ
โอ้โหขาดลอยเลย
ใช่ครับ
แล้วไฟหลังนี่น็อกเลยใช่ไหม
ไฟหลังก็ต่อยกับน้องไอ้เพชรภูไทยครับผม
โอ้โหเหลือเชื่อ
ก็ใช่ครับผมไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าจะน็อกน้องได้ครับ
คือเอางี้ดีกว่านะแฟนมวยครับถ้าต่อยกัน5ยกเนี่ยเพชรภูไทยกับนักรบสมมตินะต่อยช่อง7อ่ะคุณถามตัวเองว่าราคาเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ
เรามองว่าเราไม่ได้ดูถูกนะคือแบบ
<laughs> ใช่ครับ
คือตามเชิงอ่ะคือเราอาจจะสู้เขายาก
ผมคิดว่า5ยกเนี่ยเขาต่อยกับพี่รุ่งแสงตะวันอ่ะเขา ชนะขาดลอยเลยแต่ผมยังสูสีกับพี่รุ่งแสงตะวันอยู่เลย
แต่ว่า เราน็อกเขาได้
ใช่แต่ผมคิดว่า3ยกไงครับ3ยก
บวกยับเลย
ใช่ผมคิดกะแรกกะบวกอยู่แล้ววันนั้นครับแพ้ก็แพ้ไปเลยถ้าชนะก็ชนะไปเลยครับผมแลกอยู่แล้วผมคิดว่าผมทนได้ครับวันนั้น
โอ้โห นะ
ครับผมก็เลยบวกแลกไปเลยครับ
ประเด็นของเราเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับก็คือตอนนี้ต่อยรุ่นฟลายเวท ONE 135 และแชมป์ชื่อว่า
ใช่ครับเราสามารถ แชมป์ก็เพื่อนผมครับรถถังจิตรเมืองนนท์
แล้วยังไงเนี่ยเคยอยู่ด้วยกันด้วยนี่
ใช่ อยู่ด้วยกันครับซ้อมด้วยกันกินด้วยกันอยู่นี่แหละครับ
โอ้โห
อยู่เฟสอย่างนี้แหละครับ
แล้วมันจะทำยังไงดีอะเรามีทางออกเรื่องนี้ยังไงอะ
ก็ มันไม่มีทางออกครับมันห้ามกันไม่ได้หรอกครับ
นะ
ถ้าผมก็ต้องไต่เต้าประสบการณ์ไปเรื่อยๆก่อนครับ ถามว่าตอนนี้ผมสู้รถถังได้ไหมโอ้ผมสู้ไม่ได้ <laughs> ผมสู้รถถังไม่ได้ใช่ครับตอนนี้ผมยังประสบการณ์ยังน้อยอยู่ครับผมสู้รถถังไม่ได้แน่นอนครับ
ยอมรับเลยเนาะ
ก็ วันข้างหน้าไม่แน่ครับผม
คือเราก็เรื่องว่าอ่ะในความเป็นเพื่อนเราก็ตัดออกไปเราขอความเป็นมืออาชีพนะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ชีวิตนักมวยนะครับก็ แบบนี้ครับก็เพื่อนกันก็ต่อยกันเองครับ
นะ
ก็ไม่เป็นไรครับลงมาก็พี่น้องกันเหมือนเดิมครับ
แล้วเคยซ้อมกับรถถังเคยลงนวมกับเขาไหม
ก็ลงนวมซ้อมรถถังปั้มรถถังทุกวันครับ
พอไหวไหมพอไหวไหม
ก็ได้นะครับได้ครับ
<laughs> ไม่แสดงว่าเราอยากชิงมากเลยว่าเราเริ่มฟอร์มสดขึ้นใหม่แล้วเลยเข้าใจ
ก็ ใช่ครับก็ มีโอกาสก็ไฟต์นี้ก็ต้องชนะให้ได้ครับก็เผื่อจะได้เซ็นสัญญา ONE Championship ครับก็
มีรายการอีกเมื่อไหร่ฮะอ๋อก็ใกล้แล้ว
อีก2 อาทิตย์ใช่ครับอีก2อาทิตย์2 อาทิตย์กว่า
โอ้โห เจอใครพอจะบอกได้ไหม
ต่อยกับนาบินครับ
นาบิว
นาบิวครับนาบิว
ซ้อมอยู่ใกล้กันนี่เองนี่
ใช่ครับอยู่นี่นะครับวิ่งเจอกันทุกวัน
จริงป่ะ
<laughs> เจอ
ลองไปล็อกคอนาบิวเล่นๆก่อน
ใช่โอ้สูง สูง
<laughs> โอ้นี่เดือดเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าชนะได้โอกาสที่จะเซ็นก็มี
ใช่ถ้าชนะได้ก็น่าจะมีโอกาสได้เซ็นสัญญา ONE แน่นอน
ถึงตรงนี้เราฟอร์มสดมากแล้วก็มีโอกาสที่จะไปได้ไกลมากกว่านี้
ครับ ครับผม
หลายคนเนี่ยเสียงชื่นชมเราเยอะเลยเรารับกับเสียงชื่นชมนี้ยังไงบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ ผมต่อย5ยกผมอาจจะไม่ค่อยมีชื่อผมต้องขอบคุณรายการ ONE ที่เข้ามาในประเทศไทยครับแล้วก็จัดอยู่ ONE ลุมพินีครับก็ทำให้ผมมีชื่อเสียงขึ้นมาในระดับหนึ่งครับก็มีคนติดตามเยอะแล้วก็มีคนรู้จักเยอะมากขึ้นครับก็ตั้งแต่ต่อย
ครับ
ONE มานี่ครับ ก็ชีวิตดีขึ้นครับผมค่าตัวก็
ครับ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
นะชีวิตก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีพูดถึงค่ายแฟร์เท็กซ์นะครับมีอะไรจะขอบคุณค่ายแฟร์เท็กซ์ไหมว่าถือว่ามาเปลี่ยนเราเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ ก็ ใช่ครับก่อนอื่นครับต้องขอบคุณเสี่ยบรรจงนะครับที่ดูแลแล้วก็คอยคุมซ้อม คอยดูแลทุกอย่างเลยครับในค่ายครับเสี่ยบรรจงก็รักลูกน้องมากรักนักมวยทุกคนครับก็ไม่ทิ้งแน่นอนครับถ้าอยู่ค่ายครับเสี่ยตื่นเช้ามาคุมซ้อมทุกวันครับ เช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันครับเสี่ยไม่ปล่อยให้ลูกน้องอดไม่ปล่อยให้ลูกน้องหรือว่า อะไรเลยครับเสี่ยดีมากต้องขอบคุณเสี่ยครับ ที่ดูแลเป็นอย่างดีก็ขอบคุณ นายเปรมครับที่ผลักดันผมมาตลอดครับผมครับ
วันเข้ามาเปลี่ยนชีวิตอะไรเราบ้างครับ
ถามว่าเปลี่ยนอะไรบ้างครับอ๋อแต่ก่อนผมอาจจะไม่ค่อยมีชื่อเท่านี้ครับนักรบอาจจะคนไม่ค่อยรู้จัก เพราะพอผมได้เข้ามารายการวันก็คนรู้จักเยอะแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นครับมี พี่น้อง รู้จักมากขึ้นครับ
นะก็ถือว่ามาเปลี่ยนชีวิตเราเยอะเลยทั้งในเรื่องของฐานะทั้งในเรื่องของชื่อเสียงที่เข้ามา
ใช่ ใช่ครับ
นะไม่มีเหลืองนะ
ไม่ครับก็นี่ครับตั้งแต่ต่อยเสร็จผมไม่ไกลกลับบ้านครับ ต่อยเสร็จไฟนั้นอะผมซ้อมต่อครับ
โอ้โหแสดงว่าเป้าหมายเราชัดเจน
ผมคิด ใช่ครับเป้าหมายผมก็คืออยากเซ็นสัญญาวันครับผมก็เลยตั้งใจมากนะครับไฟนี้ผมก็ซ้อมมาเลยครับเนี่ยเหลืออีก2 อาทิตย์ผมก็เริ่มอัด 7-8 ยกทุกวันครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่นะ
ปีนี้24ย่าง25
โอ้โหยังมีเวลาอีกเพียบเลยนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับของเราไหมให้ติดตามเราหน่อย
ก็ ฝากติดตามนักรบแฟร์เท็กซ์ด้วยนะครับก็ไฟนี้ก็วันที่1 กันยาก็ฝากไปเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็ผมก็จะทำให้เต็มที่ครับไฟนี้มันต้องชนะแน่นอนครับต้องเต็มที่ครับ
อ่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณ ความในใจนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนักรบด้วยนะที่มาเปิดใจกับเราในวันนี้ครับขอบคุณไปที่ค่ายมวยแฟร์เท็กซ์ด้วยนะครับที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของสถานที่นะครับแหมค่ายเนี่ยสวยจริงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอติดตามว่าทางนักรบเนี่ยจะไปได้ไกลขนาดไหนจะถึงแชมป์จะได้เจอกับเพื่อนเขาหรือเปล่านะอย่างรถถังแล้วก็ขอบคุณไปยังบอสชาตรีนะครับแล้วก็ทีมงานวันด้วยนะที่อนุเคราะห์ในเรื่องของนักกีฬาสุดยอดแบบนี้นะครับอย่างนักรบนะมาให้เราได้สัมภาษณ์พูดคุยกันครับวันนี้กุ้ยชาติสายตรงรวมไปถึงทีมงานครับของรายการคุยมุมสังเวียนต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ